สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีบ่ายแก่ๆวันนี้นะครับ วันนี้มาเร็วนิดหนึ่งนะ วันนี้มาเตรียมรถส่งมอบให้กับพี่พี่นายกับพี่กมลนะครับ พี่กมลพี่น้ำผึ้งนะ เอฟ ซี อ่า อุ๊ยอะไรเนี่ย ครับเป็น เอฟ ซี ของอาร์ตนั่นเองนะครับ ที่สั่งแต่งเอเวอเรสต์นะ แต่ว่ารถพี่กมลเนี่ยเสร็จแล้วนะทำรีวิวเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ว่าตอนนี้ล้างเสร็จแล้วจอดอยู่ที่หน้าโชว์รูมแล้วนะครับ ก็ มาทำการเบิก book ส่งมอบนี่เขาเรียกว่า book ส่งมอบรถนะครับ นี่ก็จะมีเป็นเอกสารเขาเรียกว่าคู่มือประจำรถนั่นแหละนะครับ เป็นคู่มือประจำรถนะก็มาเบิกไว้เพื่อเตรียมตัวส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่บ้านพี่กมลนะจะไปส่งกันที่บ้านเลยนะครับนะ ก็เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตนะหัวแพ็กเกจนะครับ สีขาวกับชุดแต่งวิกเตอร์เวอร์ชันที่ห้านะครับ ชุดแต่งเวอร์ชันที่ห้าเป็นชุดแต่งตัวที่ ไม่ค่อยมีได้เห็นนะครับ เพราะว่า มีแต่รถตัวอย่างมาตอนนั้นเป็นล้อแม็กสีทองนะครับอาร์ตก็ทำเป็นไม่ได้ทำรีวิวเขาหรอกแต่ว่าก็ถ่ายรูปไว้นั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะขายได้ง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็สวยนะพอทำมาจริงๆเพราะตัวที่เป็นรถตัวอย่างมาให้เราทำนะครับ มัน พูดไงมันงานมันเป็นงานต้นแบบอะงานต้นแบบมันก็จะ ออกแนวๆที่เป็นดู ไม่มันมันดูไม่เต็มตา มันดูไม่ค่อยสวยมันเป็นงานตัวอย่างเขาเรียกว่างานตัวอย่างมันก็ เป็นงานตัวอย่างมันก็คือตัวอย่างนะครับ แต่พอเจอตัวจริงเข้ามาโอ้สวยนะครับทำได้สวยเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจอยากได้รถยนต์ฟอร์ดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนอึ๊บโอ้ย ครับสำหรับพี่ท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดนะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งหกหกหกหนึ่งนะครับซักทักได้ทักซักได้ท่านทักได้ทุกช่องทางนะกลัวคนอื่นเขาแย่งพูดนะกลัวเขาแย่งพูดก็เลยพูดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับ Ranger อาร์ตเป็นคนพูดเร็วนะติดนิสัยนะครับติดนิสัยคือ เวลาพูดเวลาคุยจะค่อนข้างใช้ความเร็วในการพูดโดยที่ไม่ได้ ดูเลยว่าคนที่จะรับฟังจากเราเนี่ยจะฟังทันหรือเปล่านะครับอ่ะมีในส่วนตัวแคมเปญรถยนต์ Ford แต่งหล่อๆไม่ว่าจะเป็น Everest เจ็ดที่นั่งนะครับหรือจะเป็น Ranger นะครับรถกระบะนะรถกระบะตอนนี้แคปยังหาให้ลูกค้าไม่ได้เลย นะครับยังหารถแคปไม่ได้ตอนนี้ก็ตามหากันให้ควักเลยนะสำหรับตัว Ranger นะครับ แคป นะครับแคปเกียร์ออโต้นะรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับยังหารถให้ไม่ได้นะครับตอนนี้เรามีแต่แคปที่เป็นเกียร์ manual นะครับหรือ เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ตอนนี้ยัง <laughs> ยังไม่ได้เข้าสู่รายการผลิตครับกำลังเร่งอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ Raptor มันต่อคิวอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ความต้องการของ Raptor ก็นะมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ ไว้ใช้งานนะครับนี่ครับก็ จะเข้าพรรษาแล้วก็เอาไว้ใช้งานไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นได้นะครับเป็นรถส่วนตัวนะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกับอาร์ตได้เลยอาร์ตมีแคมเปญเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะลองมาพูดคุยกันกับในส่วนของตัวรถยนต์เจ็ดที่นั่งอย่าง Everest หรือจะเป็นกระบะ Ranger นะครับ ทุกๆรุ่นเลยตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ Sport นะแล้วก็ในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak แล้วก็ Stormtrak Raptor นั่นเองนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีรุ่นนะครับสำหรับรถที่ พี พี เอฟ ซี ทำการสั่งแต่งและเตรียมรอส่งมอบกันใน สิ้นเดือนนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีคิวส่งมอบให้กับพี่กมลกับพี่น้ำผึ้งนะครับ เป็น Everest นะครับรุ่นสปอร์ตแล้วก็เสร็จตันถัดไปวันมะรืนก็จะเป็นของพี่นิดกับพี่นายนะครับ เป็น Everest เช่นเดียวกันแต่เป็นไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อนะ เป็นตัวท็อปขับสองนะครับกับชุดทรงสุลต่านรถอยู่ด้านในแล้วนะครับ เตรียม ติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรถคันด้านนอกก่อนนะ เพราะว่าอากาศมันยังคง flow ยังพอหายใจหายคอได้คล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมรถทีละคันนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย ไม่มีใครมาแย่งพืชนะครับนะเสียงก็น่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสต็อกนะครับ นะสต็อกรถเรานั่นเองนะครับ ก็มาแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Everest Titanium ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือจะเป็นอย่าง Raptor นะครับหรือจะเป็นอย่าง Ranger Stormtrak Ranger Sport นะครับมีมารอรับรองรับความต้องการหรือ demand นะครับ demand หรือความต้องการของพี่ๆแล้วนะครับ supply เราพร้อมนะครับ supply หรือสต็อกเราพร้อมแล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นรถที่ตกแต่งเตรียมรอส่งมอบให้กับพี่ๆอย่างคันนี้นะครับ เป็น Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาหมดโปรไปแล้วเนาะตัวนี้เราลืมไป หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับนี่เลยนะตอนนี้เนี่ยก็รอเอกสารในส่วนของทางคุณพี่ พี่ชานะครับพี่ชานะตอนนี้เนี่ยก็คือเราย้ายย้ายไฟแนนซ์แล้วแหละนะครับเจ้าเอ่อทาง ทางแบงก์อีกแบงก์หนึ่งที่เรายื่นไปทีแรกนะครับนะ โปรโมชั่นเขาดีแต่ข้อจำกัดเขาเยอะนะครับ เราก็เติมไปให้มันตรงจุดกับกลุ่มลูกค้าคือไปอีกธนาคารหนึ่งของทิสโก้นั่นเองนะครับ กับ ลูกค้าที่เป็นกลุ่มเจ้าของ สวนทุเรียนหรือเป็นเจ้าของกิจการที่มี เป็นสมุดเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ ก็ ทิสโก้เนี่ยเขารองรับ หรือจะเป็นอย่างในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เป็นไม่ใช่สิหรือเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะครับ เจ้าของอาชีพทำไร่ทำนาที่เป็นมีสมุดเขียวนะครับ เป็นเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะธนาคารทิสโก้เขาค่อนข้างชอบเพราะว่าความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างธนาชาติเนี่ยเขาก็ชอบเป็นในส่วนของตัวเขาก็เป็นข้าราชการนะเนาะเพราะมันเป็น ที เอ็ม บี ที ที บี นะครับ ที เอ็ม บี เขาก็ควบรวมกันนะครับ ธนาคารไทยธนชาติทหารไทย เขาก็อยู่กับข้าราชการนะครับคล้ายๆ เค ที ซี เขาก็ เน้นกลุ่มลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนั่นเองนะอ่ะมาดูคันนี้เนาะคันต่อ Ranger Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak ด้วยกิมมิคของเขาที่ไม่เหมือนใครนะก็นี่ฮะ ด้วยกระจังหน้าเห็นไหมกระจังหน้าเขาก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ชุดการ์ดกันชนด้านหน้าของเขานะครับแต่คันนี้เนี่ยเพิ่มการตกแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยคล้ายๆกับรถของพี่ขวัญพี่ลมเลยนะของพี่ขวัญพี่ลมก็แต่งนิดหน่อยแต่หล่อเยอะนะครับแต่ว่าของพี่ขวัญเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นชุดหน้าแรปเตอร์แต่นี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับใส่แค่คิ้วซุ้มล้อหกนิ้วนะครับเป็นคิ้วสีดำนะครับพร้อมล้อแม็กนะครับของ เจ พี Racing พร้อมยาง Density Tire นะครับเป็นยาง All Terrain ขับขี่ได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ ส่วนข้างๆก็เน้นทรงเดิมนะครับไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆเพิ่มในส่วนของตัวเบ้ารอยกันมือนะครับ roll bar อันเดิมนะครับเป็นงานของ ตัว Wildtrak อยู่แล้วนะครับแล้วก็ roll bar ราวหลังคานะครับเป็นงานเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวที่เป็น Wildtrak เนี่ยนะฮะเขาก็มีไฟ ไฟในกระบะมาให้เรียบร้อยนะไม่เหมือนรุ่นสปอร์ตรุ่นสปอร์ตจะไม่มีนะครับนะจะไม่มีเลยแล้วก็ คันนี้นี่นะครับ นะนี่ อ่าอะไรเนี่ย ถอดสเกิร์ตหน้าท่อเอากลับมาด้วย อ๋อคันนี้เป็นงานตกแต่งรถนะครับเป็นเอเวอเรสต์นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อในรุ่น Wildtrak นะครับเป็นทรงแพนด้าซิ่งนะ นี่ทรงแพนด้าซิ่งนะครับใส่ชุดสเกิร์ตเรียบร้อยหมดแล้วนะแต่งแต่งกระจังหน้าเรียบร้อยแล้วนะเป็นงานของเรนดอนพร้อมด้วยงานตกแต่งชุด Wildtrak นะครับเป็นของ เอ เค ซี นี่ฮะ use for Wildtrak อย่างเดียวเพราะว่ามันจะมีตัวค้างตัว เอช ยู ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมเนาะคิ้วซุ้มล้อจากงาน Victor นะครับแล้วก็ wrap ครึ่งคำด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีขาวมุกอยู่แล้วนะครับกับตัว เอเวอเรสต์ Wildtrak นะครับหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพันไม่รวมค่าสีอีก หมื่นสองพัน ก็เป็นหนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับแล้วก็อีกคันนึงครับ <coughs> ขออภัยครับ คันนี้ เป็น Everest Sport นะเอาไม่ใช่ขออภัยไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อนะครับไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อสีดำนะครับสีดำคันนี้ก็ จัดเซ็ต Happy Meal จัดเต็มมาเลยอ๋อไม่ใช่นี่อันนี้ Everest Trend <coughs> ขอโทษทีนะ นี่ไม่มีอันนี้ ไม่มีไฟอ่าไม่มีไฟ Welcome Light แล้วก็ไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับขออภัยพี่ท่านด้วยเนาะแต่งจนแบบแค่มองโฉบเดียวนี่ไม่รู้นะ นะครับแต่พอมองลึกๆไปอ๋อคันนี้มันคือ Everest Trend นะครับตัว <coughs> ที่ทาง Ford จัดโปรนะครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะเอามาจัดเต็มโดยคันนี้เปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนอะไรบ้าง กระจังหน้าเป็นงานตัว front นะครับเป็นงาน Raptor นะครับชุดสเกิร์ตจาก Victor wrap ไฟสีชานะครับเอาสอนคำว่า Everest ตัวนี้จากของตัวรุ่นสปอร์ตมาใส่นะครับตัวนี้ไม่มี เอ ดี เอ เอส เห็นไหมจะไม่มีตัวกล้องที่อยู่บริเวณหลังหลังกระจกนะครับแล้วก็ จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะครับเพราะรุ่นนี้คือ Everest Trend เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดจะไม่มีนะครับก็คือใช้ลูกตาสองตาเรานี่แหละนะครับเป็นตัวมองด้านหน้านะเพราะว่าการกะระยะด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับแต่คันนี้จัดเต็มจัดองค์ทรงเครื่องมาค่อนข้างดีเลยนะครับกับชุดโหลดสองนิ้วจาก Profender นะครับ ชุดนี้เนี่ยก็เป็นชุดของตัวรุ่น Monotube นะครับนะมี sub tank แยกปรับได้เป็นระดับพร้อมปีกนกปรับองศานะครับล้อแม็กจากงาน A Vampire นะครับงานตัวใหม่ของเขาเป็นล้อ Performing นะครับพร้อมด้วยส่วนของตัวชุดเบรกนะครับเบรก custom นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น สิบเก้า แซด นะครับ เป็นตัวเล็กจานเบรกสามร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะตัวนี้จานสามร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรก็ เป็นชุด Happy Meal เป็นชุดเล็กนะครับก็สามารถสั่งได้นะพี่นะสำหรับตัวช่องนี้ที่เบสแซดมันของขาดนะครับของขาดหายากมากนะครับเพราะว่า อ่าออดี้เนี่ยมัน <laughs> ตัวออดี้มันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็คันนี้เพิ่มไปสองตัวการ wrap ฝาครอบกระจกมองหลังนะครับเป็นงานลาย Kevlar นะครับ ชุดโหลดอันนู้นก็มันแดดนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลยเดี๋ยวจะเป็นลมเมานะครับโทรศัพท์ผมจะเป็นลมไม่ให้หรอกนะ <coughs> เดี๋ยวพาเย็นๆนะพาออกมาชมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูรถของพี่นายกันนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูคันนี้กันอีกคันหนึ่งอันนี้เป็น Everest Sport เหมือนกันนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาพอสมควรแล้วแหละนะ ล้อแม็กนะครับรัวตัว เจ พี Racing นะครับพร้อมด้วยชุดโหลดจาก Profender นะครับแล้วก็ยาง Toyota Open Country ยาง สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ไม่ต้องห่วงครับอย่างเงี้ยต้องปาดซุ้มทิ้งแน่นอนเพราะว่า อ่าเลี้ยวติดยังไงก็เลี้ยวติดนะเลี้ยวติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ Everest Sport นะครับสีขาวมุกนะ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะนี่ครับ ให้ดูด้านในแบบผ่านๆนะให้ดูแบบผ่านๆนะครับโอเคคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถพี่นายกัน <coughs> มาดูอีกคันนี้คันนี้เป็น Everest Trend นะครับ Everest Trend สีดำนะครับ ก็ตอนนี้ Everest Trend ก็ในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะเนาะส่วนลดที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลดไปแสนสี่นะครับจากปกติราคาหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะเนี่ยครับดูไฟท้ายเขาไฟถอยจะเป็นฮาโลเจนนะเนี่ยฮะเป็นหลอดสีส้มๆเห็นไหม เป็นหลอดฮาโลเจนสีส้มๆเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับแต่เราก็มาตกแต่งเพิ่มได้แล้วก็ไฟเบรกจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับจะไม่ใช่ แอล อี ดี นะสำหรับตัวไฟถอยไฟเบรกของตัวรถรุ่น Everest รุ่น Trend นะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายธรรมดานะฝาท้ายแบบช็อคอัพธรรมดาไม่เป็นไม่ใช่โช้คสไลด์ไฟฟ้านะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่มาทำการเปลี่ยนล้อแม็กยางให้เราเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหม เป็นรถที่รอตกแต่งส่งมอบให้กับพี่ๆกันให้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ห้าเดือนแรกนะครับเกือบรวบรวมสองไตรมาสผ่านไปนะครับนี่มาแล้วมาดูกัน นี่ครับทางช่างเราก็ทำการ จัดทรงแพนด้าซิ่งนะ อย่างกันต่อเนื่องอ่านี่ก็ และไฟสีชานะครับ ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับช่างเราสวัสดีครับ <laughs> ฮะ ทรงรถ นะครับนี่ แล้วก็นี่ครับติดฟิล์มกรองแสงแล้วนะครับรถของพี่รุ่งนี่ครับ มาแล้วรถพี่รุ่งเนี่ยพี่รุ่งจัดไฟท้ายใหม่นะครับนี่ฮะ อ๋อไม่ใช่ของพี่พีทขออภัย นะครับของพี่พีทของพี่รุ่งเป็นสีขาว นะครับของพี่รุ่งสีขาวใส่เบรกสี เอ้ยไม่ใช่ของพี่ลุงอ่ะ wrap เทา ที่ไปไหนแล้วไม่รู้ อ๋อไป wrap ต่อ นี่ไม่เสร็จนะครับ อันนั้นของพี่ลุงที่อาร์ตเบิร์กเป็นเอเวอเรสต์นะครับตัวไทเทเนียมนะครับตัวนั้นอ่ะเป็นงาน wrap สีเทานะครับแต่คันแรกของพี่พีทนะครับของพี่พีทที่ สั่งมาเป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งมอบตอนภายในวันที่สามสิบเอ็ด สามเอ้ยสามสิบเอ็ดหรือหนึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับกับงานชุดแต่งเต็มกับตัวชุดไฟนี่ นะอันนี้ของพี่พีทนะแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งใส่ไฟทับทิมใหม่นะครับ ไฟทับทิมตัวใหม่นี่นะ นะครับมีหลายรูปแบบนะพี่ๆถ้าอยากจะได้ลองใส่ก็จัดบอกได้เลยนะครับแล้วก็ชุดปลายสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกับชุดงานของ Y เลยนะแต่ไม่ใช่ Y นะอันนี้เป็นงานของ เอ เค ซี นะครับเนี่ย นี่นะ คล้ายๆกับงานของ Y เลยแต่ไม่ใช่งานของ Y นะ เป็นงานตัวใหม่นะครับอ๋องาน Y นี่หว่าโอ้โถเอ้ย งาน Y จริงๆด้วยนะครับเพราะว่าตัวเส้นตรงนี้มันเป็นงานของ Y นะครับ นี่ นะ เดี๋ยวเราส่งมอบกันคันนี้นะครับเกือบเสร็จแล้วนะครับ เป็นการตกแต่งเอเวอเรสต์นะครับของพี่พีทนะครับนะกำลังติดฟิล์มกรองแสงเดี๋ยวนี้พี่หนึ่งกำลังติดฟิล์มกรองแสงให้นะเกือบเสร็จแล้วนี่ครับ พ่นสีคาลิเปอร์เป็นสีแดงเนี่ยคล้ายๆรถของพี่โตเลยนะครับล้อแม็กก้าน Y ของ เจ พี Racing แล้วก็ยางโตโยต้า Open Country พร้อมชุดโหลดตัวอ่า Queen Series นะครับนี่ของพี่พีทนะเดี๋ยวเรามารับที่โชว์รูมนะครับเดี๋ยวพี่พีทจะมารับที่โชว์รูมเพราะว่า เดี๋ยวต้องออกไปเดินทางไปต่างประเทศต่อไปทำงานต่อที่ต่างประเทศนะสำหรับพี่พีทเนาะ เนี่ยฮะ เกือบเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวรอพี่หนึ่งทำการติดฟิล์มให้นะครับพร้อมนี่ครับตัว นี้ใส่มาแบบใหม่นะป้องกันเสียง นะครับ Continuum นะนี่หล่อๆเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับของรถพี่ตินายนะนี่ มาแล้วเอเวอเรสต์นะครับรุ่นไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อนะครับกับชุดแต่งทรงแพนด้าซิ่งพร้อมด้วยชุด โหลดจาก Profender นี่ครับงานตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ซับแทงแยกปรับไประดับพร้อมด้วย ลูกหมากกันโคลงนะครับช็อคอัพสตั๊ดปรับเกลียวเป็นโช้คหัวกลับนะแล้วก็มีปีกนกปรับองศามาครบเลยแล้วก็ ยาง Toyota Open Country พร้อมด้วยล้อแม็กเจเกอร์เวกมอส วี ที ซิก นะ เบรก custom นะครับเป็นตัวรุ่นยี่สิบเอ็ด แซด นะครับทำสีเขียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอพี่ปิ๊งเก็บซุ้มให้นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสีขาวกระจังหน้าวิกเตอร์ทำสามสีนะครับ พี่นายบอกว่าขอแบบธงชาติไทยนะขอแดงขาวน้ำเงินนะครับจัดให้ครับผมจัดให้เลยนะจัดให้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านในก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับใส่พรมนะเป็นพรม หก ดี นะครับใส่พรม หก ดี สีแดงนะเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำการ เอาไปล้างแล้วก็ทำรีวิวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวล้างใหญ่อีกทีหนึ่งในวันมะรืนก่อนส่งมอบนะเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบให้กับพี่นายที่บ้านนะครับนี่ใกล้ๆนี่เองนะครับอยู่ตรงกรุงเทพนี่เองนะครับด้านท้ายนะครับนี่เลยนี่ ไฟ signature พร้อมด้วยไฟคาดยาวนะครับนี่ จริงๆพี่นายอยากได้ไฟแบบตัวของพี่พีทแหละแต่ว่าของขาดนะครับก็ต้องใส่ไฟตัวนี้ก่อน เนาะตอนนี้ต้องใส่ไฟตัวนี้กันไปก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเห็นไฟตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะไฟตัวนั้นน่ะ ที่ของพี่พีทใส่อ่ะมันของขาดนะครับของขาดอันนี้อีกคันนึงครับไทเทเนียมนะชุดแต่ง นะครับชุดแต่ง Happy Meal นะครับ นี่ครับล้อแม็ก ที ไนน์ Racing พร้อมด้วยชุดเบรก custom นะครับแต่คันนี้ไม่ได้โหลดนะคันนี้ไม่ได้โหลดนะครับแล้วก็ใส่ยางตัวเลนโซ่นะครับนี่ครับชุดเบรกตัว สิบเก้า แซด นะครับเบรกตัว สิบเก้า แซด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรได้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูจานเบรกจะใหญ่ไม่เท่ากันนะเห็นไหม อันนี้ปั๊ม สิบเก้า แซด นะครับปั๊มจะตัวเล็กกว่า นะครับแล้วสันของปั๊มด้านบนจะอันบางๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่านะครับแต่ตัวนี้ตัว ยี่สิบเอ็ด แซด ยี่สิบเอ็ด แซด พี่ดูหัวโหนกมันจะใหญ่กว่า แล้วมันจะเต็มซุ้มเลยครับเห็นไหม แล้วด้านหลังตรงตัวข้างหลังมันจะไม่มี ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ นะและจานเบรกจะอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิเมตร นะครับจะเกือบเต็มเลยแต่อันนี้จะ สามร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตร จะเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะจะเหลือค่อนข้างเยอะ ก็มาอยู่ที่ซีรีส์ครับแล้วก็ราคาด้วยนะครับพี่แต่ใส่ได้เหมือนกันนะครับใส่ได้เหมือนกันหล่อเหมือนกันแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกเหมือนกันเพราะพวกนี้มันมาจากตัวรถพานาเมล่าอยู่แล้วนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ใช้ความเร็วสูงบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ได้ขึ้นอยู่กับ feeling ของเรานะครับ ก็จะแตกต่างกันถ้าเกิดว่าจอดถึงจะเห็นว่ามันเต็มหรือไม่เต็มมากนะครับแต่ถ้าเวลาวิ่งอ่ะยังไงมันดูสวยเท่ากันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น สิบเก้า เป็น ยี่สิบ หรือเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับใส่ได้ทั้งหมดเลยนะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ด้านหลังนี่คือตัวเดียวกันอยู่แล้วเป็นตัวเบรกของตัว รถยุโรปนะครับเป็นตัวสีลูกสูบตัวนี้เนี่ยก็เป็นเบรกที่เขามา custom นะฮะด้านหลังจะคล้ายๆกันนะครับจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับบางรุ่นมองแทบไม่ชัดมองแทบไม่เห็นหรือมองแทบไม่ออกเลยนะครับในเรื่องของความต่างกันระหว่างตัวเบรกหลังนะครับ
เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนอยู่
เดี๋ยวให้ดูตัวเบรกหลังนะครับนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ สองตัวนี้เนี่ยรุ่นเดียวกันนะครับสองตัวนี้รุ่นเดียวกัน นะสองตัวนี้รุ่นเดียวกันเลยเป็นของตัวพานาเมล่านะครับนะอันนี้จะเป็นตัวพานาเมล่าจะไม่ใช่ตัวของแมคแคน นะครับนะ ฮึบโอ้
สักแปดร้อยรูปเนาะจะได้อยู่
ไม่ต้องมาทำงานอีกหลายวันเลย
แปดร้อยวัน
อ่าไม่ต้องมาทำงานอีกหลายวันเลย จะทำแบบน้องตีเราดิ เฮ้ย เฮ้ย นะครับนี่ ก็ อากาศก็ใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ ยังคงพอคุยกันทำงานได้นะครับแล้วก็สำหรับที่พี่อยากจะให้อัปเดตรถหล่อๆก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยครับเดี๋ยวจะอัปเดตรถหล่อๆให้ดูกันว่าคันไหนไปถึงไหนและทำอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์ฟอร์ดนะ มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งนะครับหรือจะเป็นเรนเจอร์รถกระบะนะครับ มาพูดคุยกันนะครับอยากได้แคมเปญแบบไหนออกรถพร้อมแต่งนะครับหรืออยากจะได้เป็นในส่วนของตัวแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรืออยากจะออกรถใช้เงินน้อยๆก็ทักมาคุยได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับเดี๋ยวค่ำๆมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะก่อนรีวิวหรือหลังรีวิวนี่แหละเดี๋ยวเรา จะมาไลฟ์สดให้พี่ได้ชมกันต่อนะกับทางช่องทางนี้อาร์ตพระนครนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาร์ตด้วยนะครับสวัสดี